ครับ
นี่มันหมุนอย่างนี้เข้าใจแล้ว
อ่า
อ่าโอ้ยสุดยอดสุดยอดเลยค่ะ
วันนี้มาส่ง งานลูกค้าครับ เป็นชุดขัดลำอ้อย นะครับก็
อ่าโอเคใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้นะครับ
เออสุดยอด เพราะแต่ว่านางปอบมันเมื่อยได้พี่น้องเอ้ยซื้อโลสองพันห้า
ครับ <laughs> ถูกมากครับ
ถูกมากถูกมากเลยค่ะ
ช่วง ช่วงโฆษณาครับ
อ่าโปรโมชั่นนะคะประเดิมให้เลยเนี่ยคนบ้านเดียวกันเด้อนี่เด้อ
ราคานี้แหละ ครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวส่งภาพ
เอ้ยโอ้ยหนึ่งพี่รู้วิธีแล้วทำอย่างนี้เองนี่
ครับผมลองปรับใช้ดูพี่
โอเคได้ได้หนึ่ง
นะครับ ลองปรับใช้ดูนะครับ
อ่า
ต่อสายกงสายกาวกันไฟดูดให้เรียบร้อย ไม่มีปัญหา
เออดีมากดีมากดีมากเรารู้วิธีแล้วอืม
นะครับ มอเตอร์ ครับ
ดีก็มานางปอบมันเมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าปอบ
ดู ดูจากการ
อ่า อืม
อ้อย ดูจากลำอ้อยแล้วปุ๊บก็ถือว่าสะอาดใช้ได้
อืม
นะพี่เนาะ
ดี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 มากมากเลย
นะครับ
ช่วงหน้าร้อนออเดอร์เราเยอะเราต้องทำแบบนี้
ถ้าทำเลได้ก็
อันนี้
ได้ตังค์
อันนี้เราทำงานประจำด้วยนะเอามาขายในโรงงาน
ครับผม ครับ
นั่งขายไปก็ได้อยู่
ได้ขายได้พี่
โอเคใช้ได้ใช้ได้หนึ่ง
ได้พี่เนาะ
ได้โอเคมากๆเลยดีก็มานางปอกเมื่อยตัว